สวัสดีครับมื้อนี้เสียงหน่อยคนหนึ่งว่าจะพาไปขนเอาเฟืองครับซื้อเฟืองน้ำเพิ่นครับเฟืองมันเบิดครับฝนตก งัวกินเฟืองบ่เลยจะไปหาเฟืองมาไว้ให้มันกินก่อนครับไปน้ำกันครับ ไปไปไป ไปแก้เฟืองได้แล้วครับ นี่แหละครับ ยามฝนตก อาหารการกินมันก็ ต้องอาศัยเฟืองครับ มื้อใดฝนตกก็ต้องเอาเฟืองให้มันกินน้ำครับ บ่ได้เกี่ยวหญ้าไว้หลายๆก็ต้องเอาเฟืองไว้ให้มันครับเฟืองอยู่นี่มันก็กินเบิดแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วบ่ได้เก็บไว้หลายครับ ปีนี้ก็เลยได้ไปหาซื้อกับมือเพื่อนบ้านเขาที่มันเหลือครับนี่ครับ เอามอเตอร์ไซค์อีซูนิกนี่แหละครับห้างนี่แหละครับไปแก่มา นี่ครับ มันก็พอจะได้ประทังมือได้ฝนรินก็จะให้มันกินเฟืองไปน้ำครับพ้นเบิดแล้วนี่ ไปหาซื้อมาไว้ครับ โอ้ย แกะไข่ออกไข่ออกไข่ออกนี่ ไป ก็ไปได้บ่ล่ะ นี่พ่วงมอเตอร์ไซค์อีห่างนี่ล่ะไป อืม อืม นี่แหละครับเอาคนมาหอดเถียง อีห่างเฮาแก่มาหอดเถียงได้ครับ จะไปใส่นอ โยนให้มันกินตัวละก่อนตัวละก่อนไว้ครับ แต่ว่าถ้าให้หลายมันก็เอาไปยำคือเก่าครับก็ต้องแบ่งออกให้มันครับก่อนหนึ่ง ค่อยให้มันกินไปเอาครับให้หลายนึกว่าสิกินดีบ่แม่นเด้อครับเด้อซิดทิมคือกันครับซิดทิมละเหยียบไปนำเฮาอุตส่าห์ไปหามาบักให้กินอย่างดีหญ้าคือกันครับแต่ให้หลายเต็มห้างซิดทิมน้ำเครื่องนึง เอ้ยลูกน้องมามามาแล้วเฟื่อภารกิจก็ให้อาหารหมาหน่อยครับ มันก็ทากิน เอาพักกันกินพักกันกินสูพักกันกิน ได้ดอกยี่ดื้ออะไรล่ะกินแล้วก็จะดื้ออะไรล่ะ กินก่อน นี่แหละครับชีวิตบ่มีหยังครับ ภารกิจอยู่ท้องไร่ท้องนา หาหญ้าหาเฟืองให้งัวแล้ว ก็นี่แหล้วลูกน้องนี่ครับ พอได้เล่นนำครับนี่ เอาข้าวเอาน้ำมันกินแล้ว เดี๋ยวมันก็มาเล่นนำเฮาครับ จักหน่อยนี่ กินอิ่มแล้วเลย แล่นมาหาเฮาครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังกินกำลังเมามัน กำลังเมามัน นี่ครับบักอ้วน บักอ้วน บักอ้วน บักลักกินปลาแดกนี่ครับ อ้วนกว่าหมู่นี่ หลังจากลักกินปลาแดกแล้ว ร่างกายมันสมบูรณ์กว่าหมู่เลยครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่าหมู่ครับ นี่ บักหางกุดนี่ครับ ใครเคยเบิ่งคลิปก็สิฮู้ว่ามันลักกินปลาแดกจนกระปุกซุบเข้าไปในหัวมันเด้อครับ บักอ้วนนี่ <laughs> เดี๋ยวมันอ้วนกว่าหมู่เด้อครับ บ่ฮู้ว่าปลาแดกมีคุณประโยชน์อิหยังครับ มันอ้วนได้อ้วนดีเลยครับ กินแล้วก็นอน ขี้คร้านกว่าหมู่พร้อมครับ นั่น นั่น เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่น หืม กินนำกันดีๆ กินนำกันดีๆ จั่งไปเล่น อ่ะ อิ่มแล้วมาตอนนี้ นี่ครับ สนามเล่นมันครับตอนนี้ หยอกกันอยู่ซี้แหล้ว พอได้เป็นหมู่ครับ อยู่นาครับ หมาน้อยพอได้เป็นหมู่ ยามเบิดเวียกเบิดงานก็ได้นั่งเล่น นั่งคุยนำมันเล่นนี่แหละครับ เลี้ยงไว้ครับ เฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้างัวให้เฮานำครับ ก็มีความสุขไปอีกแบบครับ อยู่นำบ้านนำนาเฮาก็เลี้ยงถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะครับ มีหยังก็ให้กินไปครับ มันก็บ่ได้ว่ากิน มีหยังก็กิน ให้มันกินไปครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เฮาอยู่ตามท่งไร่ท่งนา เลี้ยงมามันก็มีประโยชน์อยู่ครับ เฮา คนไปคนมาก็พอเฮาได้ฮู้ครับ คนไปคนมาก็พอได้ตื่นแหน่ว่ามีหมาอยู่ครับ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับ ชีวิตบ้านๆ ครับ อ้าว ขี้ดื้อ หวัดดี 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 ท่านผู้ชมขี้ดื้อเอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เว้าเรื่องไปขนเฟืองกับมาเกียหมาน้อยอยู่เถียงนี่ครับ เป็นนำมันครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับ เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ มีประโยชน์และสาระแก่ท่านผู้ฟังครับ ก็สวัสดีครับ